แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแข่งขันกัน7คู่เรามาดูสกอร์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้กันนะฮะคู่เปิดหัวเนี่ยมากัน 6:30 นตามเวลาในบ้านเรานะฮะไบรตันเล่นที่ Amex Stadium เจอกับแมนยูก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่แท้จริงของปีศาจแดงนะฮะเจอทีมที่สตาร์ทนัดแรกแนะนำเป็นจ่าฝูงเลยนะวันที่ชนะเอเวอร์ตัน 3-0 เนี่ยเวลเบกมิโตมะเปโดอาดิงกาเคลื่อนที่รวดเร็วน่ากลัวนะฮะน่าจะโจมตีแมนยูได้พอสมควรคงจะยิงแมนยูได้นะฮะแต่ว่าแมนยูดูดีขึ้นนะ ไฮเซ็กซี่เป็นตัวจริงแล้วก็ถอยบรูโน่ไปเล่นหน้าต่ำน่าจะดีนะฮะโอกาสเสมอกัน1-1มีสูงนะถ้ามีทีมชนะน้าแมนขอเลือกทีมใหญ่อย่างแมนยูแล้วกัน 2-1 ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างพาเลซกับเวสต์แฮมนะฮะที่เซอร์เฮิร์สปาร์คนะฮะก็พาเลซดู drop ลงมานะฮะโตความหวังอย่างชองฟิลิปมาเตต้ากรอบมาจากโอลิมปิกนะยังดูยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะฮะขุนค้อนจะส่งนิคลาสฟูลคุกลงเล่นเป็นตัวจริง โบเวนคูดุสปาเกต้าแต่ละคนนี่ก็มีทีเด็ดและก็น่ากลัวเพราะฉะนั้นนั่นหมายว่าเวสต์แฮมคงไม่ถึงขั้นแพ้นะฮะโอกาสเสมอ 1-1 ก็มีสูงครับคุณชี้ที่ 1-1 อย่างเดียวเลยฟูลแลมกับเลสเตอร์ที่คาเวนคอตเทจนะครับฟูลแลมนี่แพ้แมนยูในช่วงท้ายเกมเลสเตอร์ครึ่งแรกโอ้โหน่าจะโดนสเปอร์เยอะก็โดนนำแค่ลูกเดียวแล้วมาตีเสมอจากวาร์ดี้ในช่วงครึ่งหลังนะฮะสู้กันสนุกแน่ฮะน้าแมวมองว่านอกบ้านของเลสเตอร์ ยังมีเครื่องหมายคำถามว่าดีหรือไม่ดีส่วนฟูลแลมในบ้านเขาดีอยู่แล้วน้าแมวให้ฟูลแลมชนะครับ3-1แมนซิตี้กับอิฟสวิช 3 ทุ่มเหมือนกันนะฮะโปรแกรมอิฟสวิชโคตรโหด <laughs> นัดแรกเจอลิเวอร์พูลนัดที่2เจอแมนซิตี้เละแต่เราเห็นนะฮะวันที่แมนซิตี้ชนะเชลซีน้าแมวมองว่ายังไม่ลงล็อกนะ เพราะฉะนั้นจะให้ทีมเรือใบสีฟ้ายิงขาด 3-4 ประตูตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลจึงเป็นสิ่งที่น่าจะยากนะฮะน้าแมวให้ชนะแบบเต็มที่ก็ 3-1 ดีไม่ดีจะ 2-1 ด้วยซ้ำนะพูดง่ายๆว่ายิงไม่ถึงแมนซิตี้ต้องยิง 3-4 ประตู คู่ซาแฮมป์ตันกับฟอเรสต์นะฮะ 3 ทุ่ม สองทีมลุ้นหนีตกชั้นนะฮะเสาร์นี้นัดแรกนิวเขาเหลือ10ตัวก็ยังแพ้เขานะฮะส่วนฟอเรสต์โดนบอลมาตีเสมอช่วงท้ายเกมเกมรับเคลียร์ไม่ดีคู่นี้มีโอกาสที่จบ 1-1 อีกคู่หนึ่งนะฮะถ้ามีทีมชนะน้าแมวขอเลือกฟอเรสต์แล้วกันชอบ4ตัวบนของพวกเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นคริสวูดฮัสซันโอดอยกิฟส์ไวท์อีลังกานะฮะดูน่ากลัวน่าเชื่อถือกว่านะสเปอร์กับเอเวอร์ตันครับโอ้โหโดมินิกโซลันกี้เล่นให้บอลมัดฤดูกาลที่แล้วลงไป38นัดถ้วนตัวจริง37สำรอง1อยู่กับสเปอร์นัดที่2เจ็บแล้วอะไรวะเนี่ยคนเหล็ก2029ของกูโอ้กระดูกเปราะซะงั้นเจ็บข้อเท้าอ่ะแต่ว่าแค่สัปดาห์เดียวนะไม่เป็นไรนะเอเวอร์ตันก็เจ็บเยอะโดยเฉพาะเกมรับ อันนั้นหมายว่าเอเวอร์ตันแพ้ทางสเปอร์ที่ลอนดอนนะ ถึงจะไม่มีโซลันกี้ไม่มีเบนตันคูก็ยังดูเหนือกว่านะแมวให้สเปอร์ชนะ 2-0 แล้วคู่ดึกนะเป็นคู่เอกฮะแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้ววิลล่าชนะอาร์เซนอลทั้งเหย้าและเยือนเลย 5 ทุ่มครึ่งนะฮะแต่ว่าอาร์เซนอลยุคนี้นาทีนี้อาร์เตต้าเน้นผลการแข่งขันนะฮะคาดว่าน่าจะทำได้ดีนะแมวให้ อาร์เซนอลดูเกมรุกน่าเชื่อถือกว่านะบุกชนะแอสตันวิลล่า 2-1 เพราะฉะนั้นวันนี้ 7 คู่นะฮะน้าแมวฟันธงนี้นะไบรตันกับแมนยูโอกาสเสมอ 1-1 หรือแมนยูชนะ 2-1 นะครับพาเลซจะเสมอเวสต์แฮม 1-1 ฟูลแลมจะชนะเลสเตอร์ 3-1 แมนซิตี้จะชนะอิปสวิช 3-1 หรือไม่ก็ 2-1 นะเซาท์แฮมป์ตันจะเสมอกับฟอเรสต์ 1-1 หรือไม่ก็ฟอเรสต์บุกชนะ 2-1 สเปอร์จะชนะเอเวอร์ตัน 2-0 และแอสตันวิลล่าครับจะแพ้อาร์เซนอล1-2ลุ้นบอลกันได้สนุกขอให้ทีมรักคุณที่คุณเชียร์นะฮะเก็บ 3 คะแนนได้ครับคืนนี้สนุกแน่นอน 7 คู่ยาวๆไปเลยครับ 3 ช่วงเวลาครับผม